สวัสดีค่ะนะคะกลับมาเจอกับคุณยุ้ยนะคะวันนี้นะคะก็วันนี้คุยมีแขกรับเชิญนะคะชื่อพี่ตะนะคะของน้องๆนะคะก็วันนี้จะมา แชร์นะคะแล้วก็มาบอกเกี่ยวกับตัวสถาบัน Greenwich นะคะเพราะว่าเขาจะมีบริษัทนะคะแล้วก็มีสถาบันอยู่ในเครือของเขานะคะซึ่งมีหลายสถาบันด้วยกันนะคะมีทั้งโรงเรียนภาษาแล้วก็ vocational course นะคะรวมถึงนะคะเป็น pathway ต่อเข้ามหาวิทยาลัยด้วยนะคะเดี๋ยวคุณยุ้ยอาจจะให้คุณตะอธิบายนะคะเพราะว่าคุณตะเนี่ยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ของที่ Greenwich เองนะคะก็อันนี้คุณตาแนะนำตัวแล้วก็อธิบายให้น้องๆฟังได้เลยค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีนะคะคุณยุ้ยค่ะสวัสดีค่ะน้องๆที่กำลัง ฟังไลฟ์จากอยู่ตอนนี้นะคะขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ชื่อพี่ตะนะคะกนกวรรณถาวรพันธ์ค่ะพี่ตะเป็น Marketing Manager นะคะของที่ Greenwich English College นะคะซึ่งเป็นโรงเรียนภาษาที่มีอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะจะมีที่ซิดนีย์แล้วก็เมลเบิร์นนะคะค่ะ
ค่ะทีนี้ของคอร์สหลักสูตรของ Greenwich เนี่ยเดี๋ยวอาจจะวันนี้อาจจะคุยเป็น2 section แล้วกันนะคะมันจะมีทั้งเรียนที่ออสเตรเลียเองแล้วก็เรียนที่ ในประเทศไทยออนไลน์ในขณะนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยทาง
ค่ะ
Greenwich เองเนี่ยจะมีคอร์สที่สามารถที่จะเรียนที่เมืองไทยแล้วสามารถที่จะ continue นะคะพูดง่ายๆว่าทำวีซ่า ไปเรียนที่ประเทศออสเตรเลียเมื่อตอนที่ประเทศออสเตรเลียเปิดเพราะว่าตอนนี้ border นะคะก็ยังปิดอยู่นะคะอาจจะแบ่งเป็น2 section section แรกเนี่ยนะคะจะคุยเกี่ยวกับคอร์สเรียนในเมืองไทยก่อนดีไหมคะเพราะว่าน้องหลายๆคนเนี่ยอยากจะเรียนที่เมืองไทยก่อนหลังจากนั้นเนี่ยจะไปเรียนทำวีซ่าไปเรียนต่อออสเตรเลียนะคะเดี๋ยวอาจจะคุยหลักสูตรนะคะว่าเรียนเมืองไทยออนไลน์มีอะไรบ้างนะคะ
ได้ ได้ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะคุณยุ้ยค่ะค่ะตอนนี้ก็อย่างที่เราทราบกันนะคะคุณยุ้ยว่าตอนนี้ border เรายังปิดอยู่นะคะทีนี้เนี่ยน้องๆหลายคนคุณยุ้ยจากStudy Plus เองนะคะหรือจากที่อื่นเองก็ตามเนี่ยคุณยุ้ยก็ทราบใช่ไหมคะว่าบางทีคุณยุ้ยเองก็ส่งนักเรียนไปหลายประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียใช่ไหมคะอังกฤษอเมริกานะคะหรือทาง โซนไปทางไอซ์แลนด์หรืออะไรต่างๆนะคะนักเรียนหลายคนพอเกิดโควิด -19 ขึ้นมานักเรียนส่วนบางคนเขาก็กลัวเขาก็จะกลับมาเมืองไทยใช่ไหมคะทีนี้ตอนนี้กลับมานานละภาษาอังกฤษก็เริ่มรู้สึกว่าอุ๊ย บางทีอยู่ที่นู่นเราได้ใช้ประจำใช่ไหมคะคุณยุ้ยทีนี้พอกลับมาเนี่ยภาษาอังกฤษเราก็เริ่มที่จะเอ๊ะไม่ค่อยได้คุยไม่ค่อยได้ใช้ภาษาอังกฤษนะคะทีนี้ Greenwich เองค่ะคุณยุ้ยค่ะเราก็เลยมีคอร์สขึ้นมานะคะชื่อGreenwich Academy Online นะคะ ค่ะคอร์สนี้นะคะจะเป็นคอร์สที่ เน้นออนไลน์นะคะสอนออนไลน์โดยเฉพาะนะคะสำหรับน้องๆที่อยู่ที่ไหนก็ได้นะคะทีนี้อย่างน้องๆที่อยู่ประเทศไทยอะค่ะนะคะก็สามารถเรียนออนไลน์กับเราได้นะคะโดยคอร์สของเรานะคะจะมีทั้งคอร์สภาษานะคะแล้วก็คอร์สที่เป็นCertificate Diploma นะคะอย่างตัวคอร์สภาษาเองนะคะเราก็จะมีคอร์สที่เรียกว่า Australian Survival นะคะจริงๆ ตัวนี้ค่ะคุณยุ้ยขามันก็จะเหมาะว่า น้องๆบางคนอยากจะรู้นะคะอยากจะรู้ว่าเอ๊ะประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขามีศัพท์แสลงอะไรบ้างนะคะการใช้ชีวิตที่นู่นทำยังไงนะคะหรือถ้าน้องต้องไปเรียนแล้วเนี่ยการหางานหรืออะไรต่างๆเนี่ยต้องทำยังไงบ้างใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเราเองเนี่ยก็เลยมีคอร์สนี้ขึ้นมานะคะชื่อว่า Australian Survival ซึ่งคอร์สเนี่ยเรียน 4 สัปดาห์ น้องๆจะเรียน 2 สัปดาห์ก็ได้นะคะถ้ามีเวลาน้อยหรือเรียนแค่ 4 สัปดาห์เลยก็ได้นะคะเราจะมี intake ที่จะเปิดเร็วๆนี้นะคะคุณยุ้ยก็คือต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะทีนี้อีกคอร์สหนึ่งนะคะที่น่าสนใจนะคะเหมือนกันก็คือชื่อว่าคอร์ส Cambridge นะคะคุณยุ้ยทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าตัวหรือน้องๆทราบอยู่แล้วว่า Greenwich เนี่ยเราเป็น Australian Provider โรงเรียนแรกๆเลยนะคะที่ run คอร์ส Cambridge แล้วเราเป็น Cambridge Test Center ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีคอร์ส Cambridge ออนไลน์นะคะให้กับน้องๆที่สนใจนะคะคอร์ส Cambridge เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยก็จะคล้ายๆ IELTS นะคะแต่นะคะจะดีสำหรับน้องๆตรงที่ว่าที่ Greenwich เองเนี่ยเราจะมีคอร์ส Cambridge เนี่ยหลากหลายเลเวลให้กับน้องๆได้เลือกแล้วเรียนก็แค่ 6 สัปดาห์นะคะก็เรียนไม่นานนะคะ คอร์สถัดไปนะคะก็จะเป็นคอร์สที่ชื่อว่า English for Vocational Study อันเนี้ยน่าสนใจมากๆนะคะน้องๆทราบไหมคะว่าน่าสนใจยังไงนะคะตัว English for Vocational Study นะคะตัวเนี้ยนะคะจะเป็นคอร์สที่เรียกว่าเหมือนเป็น pathway อะค่ะนะคะให้กับน้องๆที่ภาษาอังกฤษอาจจะยังไม่ถึงที่จะเข้าตัวคอร์ส Certificate Diploma นะคะตอนนี้ ประเทศยังไม่เปิดนะคะน้องบางคนอาจจะมีภาษาอังกฤษนะคะที่ใกล้เคียง 5.5 อาจจะอยู่ที่ประมาณ 5.0 นะคะแทนที่ว่าน้องๆเนี่ยจะนั่งรอให้ประเทศเปิดนะคะตอนนี้น้องๆสามารถที่จะมาเรียนออนไลน์กับ Greenwich ได้นะคะโดยสามารถที่เรียนคอร์สที่เรียกว่า English for Vocational Study นะคะถ้าน้องคอร์สเนี้ยเราจะใช้เวลาเรียนแค่ 6 สัปดาห์นะคะถ้าน้องๆเรียนจบคอร์สนี้แล้วนะคะผ่านน้องๆประเทศออสเตรเลียเปิดนะคะน้องๆมีวางแผนจะไปเรียนคอร์ส Certificate Diploma ที่ Greenwich นะคะหรือโรงเรียนบางโรงเรียนที่เป็น partner กับเรานะคะน้องไม่ต้องไปเสียเวลาเรียนภาษาอังกฤษละนะคะน้องสามารถที่จะไปพอประเทศเปิดปั๊บน้องสามารถที่จะไปเรียนคอร์ส Certificate Diploma ได้เลยนะคะหรือบาง partner อย่างเช่น William Angliss นะคะนักเรียนบางคนก็มีความสนใจ William Angliss แต่อาจจะยังไปเรียนไม่ได้นะคะก็สามารถที่จะเรียนคอร์ส English for Vocational ได้เหมือนกันหรือนักเรียนบางคนสนใจคอร์สที่ Greenwich Management College นะคะซึ่งเรามีคอร์ส Business Leadership Management Project Management Marketing Communication นะคะแล้วเรามีคอร์สใหม่ด้วยนะคะคือคอร์สที่ชื่อว่า Digital Marketing นะคะซึ่งจะเปิดเร็วๆนี้คือตอน Intake January นี้คือมกรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องอยู่ที่เมืองไทยภาษาอังกฤษอาจจะอยู่ที่ประมาณ 5.0 หรือถ้าไม่แน่ใจนะคะว่าภาษาอังกฤษตัวเองเนี่ยสามารถเรียนคอร์ส English for Vocational Study ได้หรือเปล่า สามารถเข้ามาสอบ Placement Test ได้ ถ้าเลเวลน้องถึงที่จะเรียน English for Vocational ได้ น้องๆสามารถเรียนพร้อมไปที่เมืองไทยได้เลยเป็นออนไลน์นะคะ แล้วหลังจากนั้นผ่านก็เก็บคะแนนไว้ประเทศเปิดปั๊บเอาคะแนนตัวเนี้ยไปเข้า Certificate Diploma ได้เลยนะคะค่ะ
ค่ะได้ทีนี้นะคะพูดถึงนะคะในการที่จะสมัครเนี่ยถ้าเกิดเรียนภาษาออนไลน์อย่างเดียวเนี่ยในการสมัครเรียนคือใช้แค่พาสปอร์ตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช้แต่แค่พาสปอร์ตนะคะครูยุ้ยแล้วก็มาสมัครที่ Study Plus ได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ให้อาจจะมาสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนคอร์ส Australian Survival นะคะ Cambridge Course หรือว่า English for Vocational นะคะ อยากจะสอบ Placement Test ก็สามารถเข้ามาสอบได้นะคะ
อืม
ทีนี้ราคานะคะครูยุ้ยไม่แพงเลยนะคะ
ใช่ค่ะราคาเท่าไหร่
ใช่สำหรับในส่วนของคอร์สออนไลน์นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ week ละ 130 เหรียญต่อสัปดาห์นะคะ ซึ่งก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ2,000 กว่าบาทนะคะครูยุ้ยค่ะ
อืมฮึราคาเนี่ยนะคะโดนใจน้องๆนะคะเพราะว่าทาง
ค่ะ
Greenwich เองเนี่ยนะคะจะเป็นศูนย์ภาษาที่เป็น provider คือเป็นโรงเรียนนะคะที่มีหลักสูตรภาษาอังกฤษณตอนนี้ในขณะนี้เนี่ยหลากหลายมากที่สุดในออสเตรเลียนะคะแล้วก็เป็นศูนย์นะคะ Cambridge นะคะที่อยู่ใน center อยู่ในโรงเรียนเลยนะคะทำให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะมีคอร์สหลากหลายแล้วก็มีคุณภาพนะคะในการเรียนถึงแม้ว่าจะเรียนออนไลน์ที่เมืองไทยนะคะซึ่งตกค่าเรียนประมาณ 2,000 กว่าบาทต่ออาทิตย์เท่านั้นเองนะคะซึ่งสามารถที่จะใช้ผลภาษานี้ต่อยอดไปเมื่อประเทศออสเตรเลียเปิดสามารถที่จะไปเรียน vocational ได้นะคะโดยที่ใช้ผลภาษาตัวเนี้ยในการอ้างอิงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนตรงเนี้ยนะคะไม่เสียเวลาเปล่านะคะอยู่เมืองไทยเรายังไปไม่ได้แต่ว่าเรายังเก็บตัวเนี้ยใบ cert ตรงเนี้ยไปใช้ได้ในการต่อยอดอนาคตเพราะว่าน้องหลายๆคนเนี่ยนะคะ plan จะไปออสเตรเลียกันค่อน